สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตการทำงานนะครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ ยุคพัฒนานะครับ อ่ะวันนี้เรามาแปลกสักหน่อยนะครับ อย่างที่บอกกับ เอฟ ซี ไว้นะครับ ว่าเราจะพามาเที่ยวป่านะครับ นี่ พาชมธรรมชาติครับนี่โอ้โห ประมาณนี้นะครับ มากับครูบานะครับ ท่านเป็น พระประจำอยู่นี่แหละครับนะอยู่วัดป่ากาญจนานุสรณ์นะครับ ตรงนี้แหละ ตรงที่เราขึ้นมานี่แหละครับนะ เอาพา เอฟ ซี นะครับมา เดินชมป่านะครับ วันนี้นะเออ เปลี่ยนบรรยากาศครับ หลังจากที่ไปดูเครื่องจักรกลทางการเกษตรแล้วนะครับ ก็มาชมป่านะครับ เราจะตัดเป็นตอนๆนะครับนะ ให้ชมนะครับเอา ธรรมชาตินะครับอู้นี่ครับ เราไม่เอาอะไรลงไปจากเขาเลยนะครับ เราจะเก็บแค่ภาพนะครับ เก็บแค่ภาพนะครับ บรรยากาศนะครับ ให้กับ เอฟ ซี นะครับ นี่คือเป็น น่าจะประกาศเป็นวนอุทยานแล้วนะครับนะตรงนี้นะอ่า เมื่อก่อนก็ให้ทีมนะครับ หมู่บ้านนะครับ กรรมการหมู่บ้านทีม เครือข่ายกลุ่มอนุรักษ์ภูผาขาวนะครับ นี่เป็นผู้ดูแลนะครับ ตอนนี้ป่าไม้ก็น่าจะเข้ามาจัดการแล้วนะครับสำหรับ ภูเขาภูผายาลูกนี้นะครับ อ่าเป็นเทือกเขาลูกเทือกที่สองนะครับ ของภูผาขาวนะ นี่ครับ อ่า ปึ๊บเราจะพาปีนหินนะครับ หินเป็นหินปูนเลยนะครับนะ ดูนะครับนี่ พวกเฟิร์นนะครับ นี่ก็เป็นสมุนไพรทั้งนั้นนะครับ นี่ อ่า อันนี้ก็ต้นโมกครับโมกป่านะอ่านี่นะ นะ อึ๊บนี่ครับ โอ้โหฟิโลครับฟิโล โอ้ต้นฟิโลนะครับ นี่ฟิโลเดนดรอนนะครับ อันนี้เป็นใบมนนะครับนะโอ้สวยเลยครับนะนี่เมื่อก่อนนี่ฮิตมากเลยนะครับ เจ้าฟิโลตัวนี้นะ <laughs> อ่า อ่ะพาชมธรรมชาติครับ วันนี้นะครับ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับ เอฟ ซี นะอ่า อึ๊บ อึ๊บโอ้โห ทางนี้มหาโหดเลยนะครับ สุดแสนจะวิบากเลยนะนี่นะโอ้โห อ่ะโอ้ครูบาไปไกลแล้วครับนี่ อึ๊บ โอ้นะครับนี่นะครับ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เอฟ ซี ขออภัยนะครับ นี่นะครับ ธรรมชาตินะครับอ่า ช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าฝนเราขึ้นมาไม่ได้นะครับโอ้ยุงเยอะนะครับ แถบนี้นะอ่าเอา นี่เราก็มาอยู่กลางหุบเขาแล้วนะครับ อ่าไป จะพาเดินอ้อมนะครับ ไปดูต้นผักหวานใหญ่นะครับ อ่า ครับจะสั่นๆนะครับ เอฟ ซี นะขออภัยนะครับ วันนี้อยู่เราอยู่กับกล้องเลี้ยวหมีนะครับ อ่า โอ้เป็นการผจญภัยเลยนะครับวันนี้นะโอ้โห ครบทุกรสชาตินะครับมา เอา นี่ครับการเดินป่านะครับตรงนี้เป็นป่าดิบแล้งนะครับ อ่าต้นพวกบงไม้พวกนี้เป็นหนามหมดนะครับ เอฟ ซี นะ ต้องระวังนะครับ นี่ น้ำ มีแต่น้ำ โอ้ ไปจนไทยครับนี่ต้นผักหวานนะครับถึงแล้วนะครับ โอ้ยังไงจะขึ้นไปเอาได้เนี่ยอยู่สูงเกิน นี่นะครับต้นผักหวานนะครับถึงแล้วนะครับ <laughs> เห็นปะ เนี่ยฝดอ่ะคุณ ฝดเต็มเลยนะครับฝดก็คือดอกนะครับดอกผักหวาน โอ้มีคนมาหักแล้วตอนนี้มีคนขึ้นมาแล้วตอนนี้ โอ้มีคนขึ้นมาแล้ว ใครขึ้นมาเอาน้อยเนาะ มันใบผักหวานร่วงเต็มเลยนะ <coughs> นะครับ ต้นผักหวานนะครับนี่นะ อ่า อีต้นเล็กมันอยู่ไหนอีกอะ มีต้นเล็กต้นหนึ่งนี่อยู่นี่ นี่ไง เอานี่นะครับผักหวานกำลังแทงยอดนะครับนี่ ช่วงฤดูนี้นะครับนะนี่ อ่านี่นะครับผักหวานป่านะครับนี่ของจริงเลยนะครับ เอ นี่นะครับยอดกำลังแทงออกมาเลยนะครับนี่เอาดูเลยครับเนี่ย ก็สามารถไปแกงได้นะครับนะถ้ามันเยอะนะ <laughs> อ่า อ่ะนี่ครับ โอ้สุดยอดนะครับ นี่ ห้างนะครับในป่านะครับแบบนี้นะ <laughs> อันนั้นก็ต้นปงนะครับนะโอ้เอา เก็บผักหวานครับ เอฟ ซี นะ ครับนี่คือต้นปงนะครับโอ้ปงพันปีตอนนี้ก็หักแล้วนะครับเนี่ย <laughs> หักแล้วก็ แตกนะครับยอดมาใหม่นะครับนี่ตัวนั้นยิ่งใหญ่เลยครับนะตรงนั้นนะโอ้โห นี่ก็ต้นกระท้อนป่านะครับนี่ นี่กระท้อนป่านะครับนี่ต้นนี้งี้เลยนะครับเคยเอาไปปลูกข้างล่างนะครับไม่เกิดนะมันชอบอยู่บนเขานะครับเนี่ย เคยปลูกตามปั๊มปตทเนาะที่งามเขาอีเนาะมันปลูกได้เนาะมันปลูกบ่ได้ เป็นมักอยู่กับหินตัวไม่เลย ต้องอยู่บนเขาอย่างเดียว มา เราจะเดินอ้อมไปทางนี้นะครับมา อืมนะครับนี่ โอ้โห หินนี่คมมากเลยนะครับ เอฟ ซี นะหินเนี่ยนะ เป็นหินน้ำหน่อนะครับ หินที่โดนน้ำนะกัดเซาะมาเป็นล้านล้านปีนะครับตั้งแต่อู้ ยุคดึกดำบรรพ์นั่นแหละครับนะอ่า ไปแล้วหนู อืม นะครับนี่อ่ะ ปึ๊บอ่า เราต้องข้ามไปตรงป่าตรงดิบนะครับ ฝั่งโน้นนะ โอ้ว่าประจนภัยนะครับวันนี้ สุดเลยนะครับ นะครับเดินต้องระวังนะครับหินคมมากนะครับ อืม อืม ดังไหม อ่ะนี่ครับ มา ผจญภัยไปด้วยกันครับอ่ะ เอาพงเข้าป่านะครับ นี่ จึ๊บ เอา นี่ครับไม้ป่านะครับ ไม่น่าเชื่อเนาะมันมีแต่หินก็ยังเกิดได้นะครับ เนาะ นี่ มาถึงถนนแล้ว อืม อันนี้ก็เป็นไม้นะครับสมัยก่อนเนาะ ที่เขายัง เป็นป่าสมบูรณ์นะครับนี่ก็มี ชาวบ้านเนาะมาตัดไปทำบ้านนะครับแบบนี้ สมัยก่อนนะครับโอ้ตั้งแต่ ห้าสิบหกสิบปีขึ้นหลังแล้วครับนะนี่ก็เป็นไม้มะค่านะครับนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้แล้วนะครับ ตัดก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับเดี๋ยวนี้นะ โอ้ ที่เดี๋ยวไปไปไหนเนาะสามท่อนนี่ตัดไว้นี่ ร่องรอยนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีแล้วครับนะ สามสิบสี่สิบปีแล้วนะครับร่องรอยนะครับ ก็อยู่กับ ป่าจันแดงนะครับนี่จันแดงจันผานะครับสลับกันนะ ไอ้ต้นนี้ก็เป็นต้น อะไรนะลมหินนะครับ โอ้อากาศอบอ้าว โอ้ถือว่ารีดไขมันได้ดีขนาดเลย <laughs> สมบัติครูบาว่ารีดไขมันได้หมดเลย โอ้ครับ เอาไป เราน่าจะลงแล้วแหละ ลงลงไปนี่แหละ แต่หันมันจะอ้อมไก่นะในพารัดขึ้นมานี่ ค่อยๆเดินไปศึกษาธรรมชาติไปน้ำ นี่นะครับโอ้โห ไปนี่ดีกว่ามั้ง ตรงนี้ก็น่าจะอ้อมไกลอยู่ไปนี่ดีกว่า ครับเป็นถ้ำเป็นเหวนะครับนี่นะ แต่คนไม่รู้ไม่ชำนาญทางนี่อันตรายเลยครับเนี่ยนะ โอ้ นี่ก็ นะครับนี่ว่านสลัดไดนะครับเหมือนกระบองเพชรนะครับนะดูเลยนะครับ เป็นน้ำคมนะครับ ถูก กวนเข้าไปนี่โอ้ปวดแสบปวดร้อนนะครับ อ๋อนี่ก็ต้นจันทน์นะครับนี่โอ้ พามาชมธรรมชาตินะครับวันนี้อ่ะ นี่นะครับ โอ้โห นี่กุจันหน่อยก็อยู่ตรงนี้ <laughs> เอาดอกไม้ป่านะครับก็เริ่มผิดบางนะครับตรงนี้นะอ่า เดี๋ยวเขาต้องลงไปนี่เลย ตามที่ผมชี้ไปนี่นะ เอานะครับนี่ สวยเนาะครูบา โอ้สุดยอดสุดยอด เอา เดี๋ยวจะพาลงข้างล่างอีกทีนะครับนี่ลงตรงนี้นะ ครับนี่ แล้วก็เดินทางมานะครับถึงใจกลางแล้วนะครับ ทางเขาเนาะนี่ เราพามาดูนะครับนี่นะครับความ อุดมสมบูรณ์นะครับของพืชพันธุ์นะครับที่เราได้อนุรักษ์นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูให้กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับนี่เลยนะครับดูเลยนะครับกล้วยไม้ป่านะครับ อ่า นี่ครับ กล้วยไม้หมดนะครับตรงนี้นะอ่า นี่ก็จันผานะครับจันไดเนาะนี่รุ่นใบดาบครับเนี่ยโอ้ อ๋อนี่ก็ต้นปงนะครับ อ่า เดี๋ยว ไปเลี้ยวเดี๋ยวอิฟซีลายตานะครับ มันไม้กันสั่นไม่มีนะครับเดี๋ยวช่องเรายังงบประมาณยังไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี นะอ่า ถ้า ต้องการให้เรามีไม้กันสั่นก็ เอฟ ซี ก็ ดูโฆษณาหน่อยนะครับ คลิปละครั้งก็ได้นะครับ สำหรับโฆษณาเนาะ <laughs> ดูให้หน่อยนะครับ <laughs> เพื่อจะได้นะครับเงินไปซื้อไม้กันสั่นนะครับ ถ่ายนะครับภาพสวยๆอย่างนี้แหละครับให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นี่ ครับผืนป่านะครับอู้เข้ามาตอนไหนก็ ชื่นฉ่ำหัวใจนะครับขนาดอากาศข้างนอกร้อนๆนะครับนะเข้ามานี่อากาศเย็นนะครับนี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับนะอ่า เอาเดี๋ยวพาไปดูข้างล่างครับ เราก็พา เอฟ ซี มานั่งชมบรรยากาศนะครับก่อนที่เราจะพาลงคลิปนะครับนี่นะโอ้ นี่ครับบรรยากาศนะครับ เมียกไม้นะครับถึงจะเป็นหน้าแล้งก็ยังมีความสุดสวยนะครับความสวยงามในตัวของมันอยู่นะครับโอ้สุดยอดนะครับเนี่ย เอา วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับอ่ะมีฝนนะครับแต่ไม่เยอะนะครับ ก็ต้องเตือนกันด้วยก่อนนะครับว่าสภาพอากาศช่วงนี้นะครับ อาจจะมีลมเยอะกว่าฝนนะครับก็ท่านใดที่หลังคาบ้านไม่แข็งแรงก็ ไปทำให้มันแข็งแรงนะครับนะเพื่อรับมือกับ ภัยธรรมชาตินะครับนะ เตรียมการไว้ก่อนนะครับ ดีที่สุดนะครับดีกว่าให้เรื่องมันเกิดแล้วค่อยมาแก้ไขนะครับนะ ฝากไว้นะครับ เอฟ ซี นะอู้นะครับ แมกไม้สายทานนะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับโอ้เอา สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พานะครับมาทัวร์ป่านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับใจกลางป่าแล้วนะครับนะอ่า ถือว่า เอฟ ซี ก็ได้เห็นนะครับต้นไม้นะครับหลายพันนะครับหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ในป่าดิบแล้งแห่งนี้นะครับนะ ในโซนอำเภอผาขาวนะครับจังหวัดเลยเนาะเออ เอาเราไม่ได้เอาอะไรลงไปเลยนะครับนะนอกจากภาพนะครับเก็บภาพนะครับความอุดมสมบูรณ์นะครับของทางธรรมชาตินะครับ เอาไปให้กับ เอฟ ซี เราได้ดูนะครับนี่ นะครับนี่คือเครือไม้นะครับโอ้ยสุดยอดนะครับไม้นะครับ ดูลีลานะครับ นี่คือศิลปะทางธรรมชาติโดยแท้จริงนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือจันนะครับแก่นจันนะครับนี่นะ ถ้าใครไม่เคยเห็นจันจันนี่ครับแก่นจันนะครับเนี่ยจันผานะครับเนี่ยเพราะว่าไปทำยาได้นะครับนี่นะอ่า แดงๆอย่างนี้แหละครับนะนี่นะครับต้น ฉลูดยาวขึ้นไปเลยครับนะอู้หนุนสวยงามนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เหมาะที่เป็นพื้นที่ วิปัสสนากรรมฐานนะครับของพระอาจารย์นะครับนะอ่า โอเคครับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับแล้วก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้นะครับก็ได้ประมาณสองคลิปนี่แหละครับนะอ่า เอา เอาไว้ตามต่อพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ